โอเคนะคะพบกับป้าธัญวัฒน์นะคะวันนี้ในธุรกิจ TSW ป้าธัญวัฒน์นั้นไม่ได้มาหลายวันเพราะติดธุระอยู่นะวันนี้มาพบน้องๆนะถ่ายคลิปลง TikTok YouTube Facebook นะ ทุกวันช่วงตอนบ่ายนี้ประมาณบ่าย3 โมงบ่าย3 โมงนะคะตอนนี้บ่าย3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงแล้วป้าธัญวัฒน์จะต้อง มาพบกับน้องๆทุกวัน แต่ก่อนนะแต่ช่วงหลังมานี้ทิ้งช่วงนิดหนึ่งเพราะป้าธัญวัฒน์นั้น
ทำอะไร ก็ดีไปหมด
ยุ่งอยู่ในธุระ
ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดใสทุกอย่าง
ในการ train ตัวเองในการใช้กฎแรงดูดอยู่นะ ป้าธัญวัฒน์ก็เลยไม่ค่อยได้มาช่วงนี้นะต้องขอโทษมากเลย
เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างขอให้อ้อยโชคดี
วันนี้ก็ได้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงป้าธัญวัฒน์ก็ทำนู่นทำนี่จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กแล้วก็ส่วนมากจะกินกาแฟแล้วก็ชานม หรือไม่งั้นก็กาแฟกับโกโก้นะเมื่อสักครู่นี้ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งนะ
และมีความสุข สุข อุรายิ่งทำยิ่ง
ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าแสงมันเข้านะแสงมันเข้ามันมองไม่ชัดไปว่าต้องลงต้องถ่ายใหม่นะ
ทำถูกวิธีแบบ EQ และง่ายง่ายชิวชิวพบโชคชะตามา
เพิ่งกำลังชงกาแฟอยู่นะ นี่นะเนี่ย
ขอให้รวยเงิน
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ง่าย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
ถ้าน้องๆกำลังมองหาธุรกิจอยู่ ถ้าน้องๆไม่มีงานทำถ้าน้องๆกำลังตกงานอยู่ตอนนี้ป้าธัญวัฒน์ก็อยากแนะนำในธุรกิจ
รวยด้วยน้ำใจและมีสุข อุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
TSW นะซึ่งเป็นธุรกิจที่ป้าธัญวัฒน์ทำมา เกือบเข้า 2ปีแล้วเป็นธุรกิจที่ทำง่ายค่าตอบแทนสูงนะคะครูสตาพรสอนแป้งได้ของเรานั้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคน เดี๋ยวนะหลีนิดหนึ่งนะ
ดีไปหมด
ครูสตาพรสวรรค์ป้าแดงได้ของเรานั้นให้ค่า
มาถูกทางทำให้รวย
คอมมิชชั่นสูงมากนะฮะเพราะว่าครูต้องการช่วยเหลือพวกเราคนจนๆนะฮะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ให้มีอาชีพให้มีเงินมีทองให้มีรายได้นะ
ร้องไห้ฟูมฟาย
ครูก็เลยให้ค่าตอบแทนเราสูงมากป้าธัญวัฒน์บอกมานี้เกือบ2 ปีนะคะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ถ้าน้องๆยังไม่มีอะไรทำมองหาธุรกิจที่จะทำ
แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
บนจอโทรศัพท์เพียงเดียวก็ป้าธัญวัฒน์ก็เชิญชวนให้ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในธุรกิจ
กับเขา
TSW นะคะสอบถามป้าธัญวัฒน์เข้ามาได้นะน้องจ๋านะคะโอเค ป้าธัญวัฒน์นั้นทุกตอนบ่ายป้าธัญวัฒน์จะต้องกินกาแฟนะ กินชานมผสมกาแฟ หรือบางทีก็กินกาแฟผสมโกโก้นะแล้วแต่นะ แต่วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็กิน HM กาแฟนะ HM กาแฟ ผสมกับ
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
HM ชานมนะ นี่นะคะชงไปแล้วนะคะชงไปแล้วเมื่อกี้พอดีถ่ายคลิปมาแล้วมัน
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
แสงตรงนี้มันเข้ามันมองไม่เห็นนะ
รวยด้วยน้ำใจและมีสุข
อุราช่วงบ่ายๆนี้ป้าธัญวัฒน์ประมาณบ่าย4 โมง 3 โมงหรือ4 โมงเนี่ยถ้าป้าธัญวัฒน์กินตัวนี้แล้วป้าธัญวัฒน์ก็
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
ตอนเย็นๆมาก็แทบจะไม่ได้กินอะไรแล้วนะมันก็อาจจะกินนมเปรี้ยวหรืออะไรไปนิดหน่อย
สุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทาง
นะ หอมมากเลยนะคะชื่นใจนะคะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไฟูมฟาย
ก็ทำให้เราหายงัวเงียหายง่วงนอนด้วยนะคะ
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด สนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟา
ถ้าน้องๆมองหาธ
ยุ
รกิจทำอยู่ป้าธัญวัฒน์ก็อยากเชิญชวนให้ในธุรกิจ TSW นะ
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ทำง่าย
แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หลั่งไหลเข้ามามากมายนะคะ
กับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ไม่ว่าจะเป็นแป้ง ไดมอนด์วาว
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
เป็นแป้งที่ทาดีมากนะคะเป็นแป้งที่ใช้ดีมากนะคะไดมอนด์วาวนะคะ ในธุรกิจ TSW นะป้าธัญวัฒน์ใช้ติดใจมากเลยทาแล้วมันทำให้เราแบบว่าหน้าเนียนเรียบนะคะเวลามันออกเวลา เราเหงื่อออกมามันก็ทำให้ใบหน้าเราไม่มันนะคะโอ้หน้าใบหน้าผ่องใสเต่งตึงป้าธัญวัฒน์ชอบมากนะ <laughs> ชอบไดมอนด์วาวกับไอ้น้องชัมโบพรีเมียมที่มาใหม่ทาดีมากรองพื้นนะคะรองพื้นด้วยน้องชัมโบมาใหม่น้องชัมโบพรีเมียมเสร็จแล้วก็ทับด้วยแป้งไดมอนด์วาวนะคะมันเยี่ยมจริงๆนะคะสุดยอดมากๆเลยนะป้าใช้ประจำทุกวันนะขาดไม่ได้เลยนะรักมากเลยนะ รักมากเลยนะ รักมากเลยนะ รักมากเลยแป้งชัมโบนะแล้วก็น้องแป้งไดมอนด์วาแล้วก็น้องชัมโบนะฮะ ร่าเริงเบิกบานนะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขรู้จักรักตัวเองนะคะป้าธัญวัฒน์เคยชวนน้องๆหลายๆครั้งว่าเมื่อเข้ามาทำในธุรกิจ TSW น้องๆก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ในการใช้กฎแรงดูดกับครูสตาพรสวรรค์ป้าได้ของเราด้วยนะ
วิ่งเก่งเหมือนดังนก อย่างนี้สิใช่เลยจ้า
ตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะให้น้องๆรีบตื่นตัวตื่นรู้
ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีฟันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบย
รีบเข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยน mindset รู้
ว่ายน้ำก็ดูเฉยๆวิ่งก็ไม่ค่อยไปถึงไหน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 
จักคิดใหม่ทำใหม่รู้จักคิดใหญ่ทำใหญ่นะชีวิตเดิมๆอาชีพเดิมๆทำอยู่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์เราก็จงมองหาอาชีพใหม่มาเสริมเข้ามานะฮะ
รู้แล้วรู้ให้จริงอะ วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยได้โชค
แล้วเราจะได้มีชีวิตมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะอยู่ใน โลกยุคนี้ได้ จะได้ไม่ตกเทรนโลกเหมือนคนอื่นเขานะฮะ เราต้องให้ทันก้าวไปให้ทันโลกนะฮะเราจะได้อยู่รอดได้นะ
ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์ไปด้วยกันเร็วมา
โลกเรายุคนี้เป็นโลกที่ออกนอกบ้านแม่แล้วเราจำยังไงเราถึงจะมีชีวิตอยู่รอดได้เราจะหาวิธีไหนเราถึงจะมีอาชีพที่ตอบโจทย์
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปท้ายท้าย
อยู่บนจอโทรศัพท์เครื่องเดียวเหมือนเขานะฮะเราจะได้อยู่รอดได้นะ
ถีบนกยาและเที่ยวและ ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญ
มีเยอะอาชีพแต่ว่าเราต้องดูว่า
ช้าๆเป็นคนทำกิน อยู่ความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
มันจะสามารถ นำพาเราไปตอบโจทย์ไหมค่ะผลิตภัณฑ์ทุกตัวกินดีใช้ดีไหมใช้ดีจริงกินดีจริงไหม
ไม่ตกใจ ไปอยู่ที่ดาวพลูโต
มีคนกินแล้ว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูด้วยนะเราต้องดูจิตตั้งต้นของเจ้าของบริษัทด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่เขา ผลิตขึ้นมาเพื่อเขาต้องการอยากช่วยเหลือให้พวกเรากินใช้แล้วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นไหมหรือว่าเขาต้องการเอาแต่กำไรหรือเขาต้องการมีแต่เอาแต่ผลประโยชน์ของเขานะคะแต่ไม่คิดถึงผลประโยชน์คนบริโภคหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดด้วยนะ โอเคไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ
มีแต่เงินนกยังดีสิ